ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่อินเดียตอนนี้กำลังถึงทางตันในเรื่องของการจัดหาเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ระหว่างซู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียกับ เอฟ สามสิบห้า ของอเมริกา แนวทางที่เป็นไปได้มากที่สุดในปัจจุบันการที่อินเดียนี่แหละครับพ่ายแพ้อย่างหลุดลุ่ยเฉพาะเทคโนโลยีการสนับสนุนเครื่องบินนี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาสำคัญ เพราะว่า ปากีสถานนั้นได้รับการสนับสนุนจากจีน ซึ่งมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีขณะเดียวกัน การที่อินเดียหันไปคบหารัสเซียนี่แหละครับ ซึ่งเทคโนโลยีของรัสเซียปัจจุบันมันล้าหลังทั้งจีนทั้งอเมริกา เพราะฉะนั้นสถานการณ์การตัดสินใจต่อจากนี้ไป อินเดียในการเลือกเครื่องบินรบยุคที่ ห้า นั้นแนวทางชัดเจนแล้วนะครับว่าอินเดียจะเลือก เอฟ สามสิบห้า ของอเมริกาอย่างแน่นอน เพราะว่ามันจะได้มาทั้ง เอฟ สามสิบห้า เครื่องบินรบยุคที่ ห้า ได้เทคโนโลยีของอเมริกา สมัยใหม่ของอเมริกาที่จะมาต่อกรกับจีนได้ เพราะนั้นแนวทางชัดเจนตอนนี้ อินเดียไม่มีทาง